สวัสดีครับผม TTGNT แล้วผมเช่ระเบิดครับ เราจะมาสู้กับพวกบอสกระจอกเอ้ยพวกบอส สวัสดีครับผม TDNT แล้วผมเกมระเบิดนะครับ ผมพูดผิดนะครับ นะครับ เราจะมาเล่น map Strongest Battleground นะครับ เราจะมาสู้บอสทุกตัวกัน มันสู้ศัตรูทุกตัวกัน อย่างแรกนะครับ นี่ปลุกตื่นขึ้นมาแปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดาย โอ้โหเขาถือกระบองเป็นติ้วๆเลยเฮ้ยมันเป็นอะไรอะ แตงโม ใช่ไหม จะมาถือเล่นทำไมเออจะตบหัวระเบิดเลย เอาไว้กินไม่เอาไว้เล่น ฮะต้องรู้จักเสียดายของบ้าง ฮะ มันเป็นอะไรฮะ มันเป็นยังไงฮะ มันยังไงอยากโดนเหรอ เนี่ยไม่เสียดายของเลยต้องระเบิดใส่มันแล้ว ต้องระเบิดตุมตามใส่หน้ามันแล้ว เฮ้ยอะไรของมันก็ไม่รู้ เปิดใหม่ไปสู้กับบอสกัน ถ้าถืออีกรอบไม่โดนตบแน่ อยู่ไหนอะบอสพวกเนี้ย บอสตัวอะไรก็ว่าไปอะตัวอะไรก็ไม่รู้ผมไม่รู้ชื่อ อ๋อบอส อะไรก็ไม่รู้ ผลิต ผู้อะไรก็ไม่รู้ขี้เกียจอ่านนะครับ อยู่ไหนเนี่ย ผมจะสู้ผมไม่อ่านหรอก <laughs> ผมเพียดกัน เอ้ยตะลือตกบ้าน เอา มันอ่านอะไรว่าอะไรก็ไม่รู้มันไม่ออกแล้ว ผมระแวงมันแล้วนะ อันนี้อะไรเนี่ย ชึบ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 โอ้ยต่อยแบบนี้เจ้า แต่คิดว่าสู้กันได้เหรอ แกสู้ฉันไม่ได้หรอก แกต้องโดนติดลน ผู้เล่นหมายเลข33 GG Easy ครับทุกคน ไม่ใช่ GG Easy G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  Very easy ต่อไป บอสดาวตกแน่เลย ดาวตกเป็นบอสหรือเปล่าน่ะ เป็นตัวอะไรตกมาจากฟ้า ทุกคน อยู่ไหนเนี่ยดาวตกมาสู้กันดิ งั้นต้องต่อยนี้สักหน่อยแหละ อย่าให้เห็นว่าถือแตงโมอีกนะ แตงโมแตงโมแตงโมมาต่อยกันเถอะ มาต่อยดาวตกปุ๊บอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยมันจะฆ่าแล้วไม่นะ ต่อยต่อยดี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 โอ้โห โอ้ยมันควบคุมจิตใจเร็ว กลายเป็นดาวตกแมน ก็อย่างนี้ก็ได้ดาวตกแมน เราจะมาต่อยกัน โอ้โหอันติพุ่งขึ้นเลย สู้ปูกัน ปูไหน ปูจะถ้าปูมันโดนดาวตกมันจะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวค่อยลองแล้วกัน ใช่อ่ะ โอ้โหไม่ตายเฮียเหนียวหนึกถูกทนเหลือเกินเนี่ย โหพ่นพิษอีกไม่น่าไปกินนั่นแหละต้องจะ กำจัดปู เนี้ยต้องกำจัดให้หมดแล้วเนี่ยมันกินไม่ได้ นั้นบ้านระเบิดเกินไป เป็นไงเจ้าปู เดี๋ยวได้ระเบิดเป็นโกโก้คันแล้วก็กินโกโก้คันอยู่หน้าบ้าน เดี๋ยวได้ระเบิดเป็นโกคันแล้วไปกิน โกโก้แมน โอ้ยคุณ Otto มาช่วยผมหน่อยดี มันไม่โทรมาจริงๆเหรอเนี่ย ผมไม่อยากถ่ายคลิปคนเดียวอ่ะ ผมเหงา ตุ้มตุ้มตุ้มจากการแบบตุ้มตั้มตุ้มตั้มตั้มตั้ม ตูมตามระเบิดบ้านแตก ชึบแล้วก็ตบลงไป เฮ้ย จากการไปแบบดิจิตอล เดี๋ยวจะได้ไปกินนั่งกินโก้คันอยู่หน้าเซเว่นโอ๊ย แล้วก็แบบ ลงไปจึ๊บจึ๊บชึบชับชึบชับชึบ แกต้องเดสมอลเล่ลงไป โห ปู โหรุ่นนี้นี่มันอึดจริงๆเลยอึดถึก ทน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 หน้าทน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 ทัน ทำปลาลิง หางตาลิง ตายไปซะ ไม่ตายเทีย อุ้ย ดีนะยังไม่ตายเป็นไง จากการแบบ ฟุบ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 ตบไม่โดนหรอกหลบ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 อย่างนี้แล้วก็หลบฟุบฟับ ระเบิดพลังโอ้ย สมมติ ยิงเข้าไปแบบสุดระเบิด หลบสิหลบหลบหลบแล้วก็ยิงจากด้านหลัง ก็ฟุบฟับฟุบโอ้โหระเบิดมันระเบิดแล้ว ปูมันมีเลเซอร์ด้วยเหรอเนี่ย ปูบ้านใครมีเลเซอร์เนี่ยทุกคนลองไปหา ทุกคนลองไปทะเลดิ ปูมันยิงเลเซอร์ได้ด้วยเหรอ อ๋อ ปูบ้านใครยิงเลเซอร์ได้ อ๋อเพราะปูในเกมก็เลยยิงเลเซอร์ได้มันหลบไปเลยอุ้ยระเบิดตกบ้าน ปูตกบ้าน โอ้โหไม่สนใจเลยเหรอ งั้นต้องเจอ พลังซุปเปอร์ไซย่าตีไป ก็ตีอย่าหยุดยั้ง ตีด้านหลังฟันด้านหน้า ไปแล้วไปแล้วไม่อยู่เร็ว ยิงเข้าไป ปูใจร้อนเด็ เนี่ยปูใจร้อน ใจร้อนเอาน้ำแข็งสักก้อนไหม เอาภูเขาน้ำโอ้โหมันใจร้อนกว่าเดิมอีกเอาภูเขาน้ำแข็งสักก้อนเปล่า เดี๋ยวไปทุบหัวให้ตะลือตกบ้านเลย ปูดื้อ โหไม่ตายทีละ อากปากขี้มูกโป่งอยู่นั่นแหละ ขี้มูกโป่งนั่นเนี่ย เฮ้ยปูมีขี้มูกด้วยเนี่ย ขนาดคนยังมีขี้มูกเลย จัดการมันแบบเร็วไว โอ้โหมันจัดการเราได้แล้ว แบบดิจิตอลทุบไปที่หัวกลาง กระเบน ปลากระเบน เพื่อนชื่อปลากระเบนหรือเปล่าเนี่ยปู จัดการแบบราบคาบแบบทูโทน แบบทูโทนจัดการจากด้านหลังตบหัว แบบ เต็มคาราเบลเฮ้เฮ้โอ๊ย จัดการแบบจากด้านหลังตบหัวก้างปูระเบิด นี่คือภัยคุกคามอีกอย่างนึงใช่ไหมเนี่ย คุกคามเมื่อผมพูดไม่ชัด ก็จะไม่มีตัวให้สู้แล้ว ถ้าสมมุตินะ ถ้าต้มดูคลิปนี้นะ เขายังไม่มีช่องใหม่ผมใช่ไหม ผมจะแอบแกล้งเขาเมื่อเขามา cast เกมกับเรา นี่ผมจะหลอกนะครับ เขาไม่รู้ เขาบอก เอ้ยไม่ เขาไม่รู้ เขารู้ผมเป็นผู้สร้าง map แหละ แต่อุกกาบาตจะตกมาตอนไหนเขาก็ไม่รู้ ตกลงมาให้ไหมเลือดมันจะลดไปเยอะมากเลยครับ เนี่ย ดาวตกสร้างดาวตกมาใช่ไหม ดูครับทุกคนลงมาเยอะมาก เขาจะไม่มองด้านบนเลย ถ้ามันตกมานัง นี่ครับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดู เลือดมันจะลดเยอะมาก มันอยู่ไหนเนี่ย ผมจะกดแบบ two-tone ลงไปเลยนะครับ ผมจะมาแอบแกล้งคุณ Otto กันนะครับ เขาไม่กดติดตามช่องเราหรอก เพราะผมไม่ได้บอก แบบทูดูเลือดครับ อันนี้ผมเป็นร่างน้ำแข็งนะ เลือดก็เลยลดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ มันไม่ค่อย two-tone เท่าไหร่นะครับทุกคน ชิบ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  ชาต้องการแบบ two-tone เพื่อจัดการเขาในครั้งนี้ แอบแกล้งเขานะครับ เฮ้ย หรือว่าจะคลิปหน้าชื่อคลิป แกล้งคุณ Otto ใน map The Strongest ดีป่ะ ดีนะครับทุกคน ดูนะครับทุกคน เดี๋ยวคลิปถัดไปจะมีนะครับ ผมขอจบเพียงคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับ ผม TTNT ขอลาไปก่อนนะครับทุกคน